ประวัติสะพานพุทธยอดฟ้า สะพานพุทธยอดฟ้าสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เมื่อปีพศ สองสี่เจ็ดสอง เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพมหานครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และโปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ด้วยพระราชดำริที่จะสร้างสิ่งที่เป็นอนุสรณ์ถึงความรำลึกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้สถาปนากรุงเทพมหานคร โดยมีพระราชดำริว่าควรสร้างพระบรมานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครเชื่อมกับฝั่งธนเข้าด้วยกัน เพื่อให้การคมนาคมติดต่อสะดวก ทั้งยังเป็นการขยายพระนครอีกด้วย โปรดเกล้าให้คิดแบบพระบรมราชานุสาวรีย์และสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาจนจบคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ